กรณีลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่ 4 เรื่องอื้อฉาวที่สยามไม่พูดถึง ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ จะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำครับทาง Facebook Fanpage คนติดเล่า YouTube Channel คนติดเล่า Podcast และก็ TikTok ของคนติดเล่านะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยก็จะเป็นพระคุณทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังคุยกันนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของประวัติศาสตร์ ซึ่งหลากมุมมอง หลากที่มาที่ไป แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่อาจจะแตกต่างกันไปกับที่เราท่านๆรู้จักหรือว่าเข้าใจในข่าวคราวเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตนะครับ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ฟังครับ ผมชวนคุยอย่างนี้ก่อนละกันครับว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยผมไปอ่านบทความอยู่บทความหนึ่งนะครับ เป็นบทความของนักประวัติศาสตร์ ซึ่งผมเคารพแล้วก็ชื่นชมมากคือคุณไกรฤกษ์นานานะครับ ท่านเขียนไว้ในศิลปวัฒนธรรมเมื่อเดือนตุลาคม 2547 นะครับ อาจารย์ไกรฤกษ์เนี่ยท่านเป็นนักประวัติศาสตร์ ท่านที่เชี่ยวชาญในเรื่องของเอกสาร โดยเฉพาะเอกสารเกี่ยวกับ ประเทศเรานะครับเกี่ยวกับประเทศไทยหรือสยามในยุคโบราณ ซึ่งเป็นเอกสารของต่างประเทศนะครับของต่างชาตินะครับ ข้อมูลมากมายที่อาจารย์ไกรฤกษ์นำมาเสนอให้เราได้มองเห็นประวัติศาสตร์ในอดีตของตัวเราเองของชาติเราเอง และก็บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์หลายๆท่านนะครับ บางเรื่องน่าสนใจมาก แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับ คือเรื่องกรณีลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่4พูดถึงตรงนี้คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะงงๆนะครับว่าเราอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับ มีด้วยเหรอครับเหตุการณ์ลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่4 ซึ่งเป็นเรื่องที่ถ้าจะเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะอื้อฉาวมากนะครับ แล้วก็ในประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยเราไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ ไม่มีใครพูดถึงสักเท่าไหร่หรอกครับ อาจารย์ไกรฤกษ์เนี่ยเล่าเรื่องนี้ไว้น่าสนใจทีเดียวครับมันเริ่มต้นตรงนี้ครับคุณผู้ฟังครับบอกว่ากระบวนการเนี่ยที่สร้างภาพลักษณ์เพื่อให้เกิดมโนทัศน์เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยกลายเป็นแบบแผนของอุดมคติครับในการเขียนประวัติศาสตร์ไทยครับที่จะส่งผลให้พระราชวงศ์โดยเฉพาะเรากำลังพูดถึงพระราชวงศ์จักรีเนี่ยและก็บ้านเมืองของพระองค์เนี่ยดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงถาวรนะครับเรื่องเหล่านี้พบได้ในพงศาวดารไทยแทบทุกฉบับครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ว่าพงศาวดารฉบับที่เน้นความสำคัญของพระมหากษัตริย์มากที่สุดเนี่ยในการรักษาอิสรภาพและก็จรรโลงบูรณาการของชาติเนี่ยเพื่อให้คนไทยเนี่ยยอมรับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชภายใต้พระราชวงศ์จักรีก็คือพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ครับที่ได้รับการชำระหรือทรงพระนิพนธ์โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับคุณผู้ฟังตัวอย่างก็เช่นว่าเมื่อบรรยายถึงพระคุณสมบัติและก็พระราชกรณียกิจต่างๆของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับที่ทรงช่วยให้เมืองไทยเนี่ยรอดพ้นจากการคุกคามของชาวตะวันตกเนี่ยก็ทรงอธิบายอย่างสวยสดงดงามจนเรียกได้ว่าไม่มีที่ตินะครับเพื่อให้เกิดความจงรักภักดีและก็เทิดทูนพระมหากรุณาธิคุณอย่างไม่เสื่อมคลายครับ แล้วก็จะอ้างถึงเคล็ดลับในการดำเนินรัฐประศาสโนบายแบบสั้นๆว่าทรงต่อสู้มาด้วยความยากลำบาก และก็มิใช่เรื่องง่ายนะครับไอ้เคล็ดลับที่ว่าเนี่ยก็มักจะไม่มีคำอธิบายต่อไปหรอกครับว่าเกิดขึ้นยังไง แล้วก็เพราะว่าเหตุผลกลใดนะครับ จึงเป็นการอำพรางประเด็นเรื่องความยากง่ายออกไปจนหมดแหละครับ ปัญหาหรืออุปสรรคในการดำเนินพระบรมราโชบายก็ไม่มีการพูดถึงนะครับ มีแต่ความสำเร็จเท่านั้นที่ต้องการให้รู้ครับ และก็จำเป็นต้องรู้ อรรถรสของการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยจึงเป็นศาสตร์ที่อาจารย์ไกรฤกษ์ใช้คำว่าเป็นศาสตร์ที่ตายนะครับ แล้วก็ไม่มีวิวัฒนาการ ดังเช่นวิวัฒนาการแขนงอื่นๆในการศึกษาของคนไทยครับ หลวงวิจิตรวาทการซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยกล่าวไว้ในหนังสือมหาบุรุษของท่านนะครับว่าพงศาวดารของเรายังมิได้ทำขึ้นครบบริบูรณ์ เรายังไม่มีหนังสือเล่มใดสำหรับการศึกษาให้ทราบประวัติอันแท้จริง ตลอดถึงนิสัยใจคอและจริยวัตรของมหาบุรุษให้เราได้ลึกซึ้งได้ หลวงวิจิตรวาทการว่าไว้แบบนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าเราเนี่ยสามารถเปิดใจกับความจริงที่ว่านี้ได้เนี่ยเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้มันถึงจะสนุกครับ เพราะว่าสิ่งที่จะพบต่อไปนี้ไม่มีในหนังสือพงศาวดารไทยนะครับ แต่ว่าเป็นเกร็ดนอกพงศาวดารนะครับของการศึกษาประวัติศาสตร์อีกวิธีหนึ่งครับ โดยมีที่มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือครับ ซึ่งแม้แต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เองเนี่ยก็อาจจะเคยทรงอ่านแล้วก็มีพระราชวินิจฉัยมาแล้วก็ได้ครับ รู้ได้จากการที่ทรงเป็นสมาชิกบอกรับหนังสือพิมพ์อังกฤษจากลอนดอนอยู่หลายฉบับนะครับ ข่าวสารต่างๆเนี่ยช่วยให้พระองค์ทรงก้าวทันโลกและก็รู้ทันเหตุการณ์ครับ ทรงเชื่อว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นกระบอกเสียงที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศของพระองค์ได้ครับ รัชกาลที่ 4 ท่านทรงมีพระทัยเปิดกว้างและก็เป็นกลางนะครับ หลายครั้งที่ทรงแสดงให้เห็นว่าท่านทรงรับได้กับคำวิพากษ์วิจารณ์ครับ ถึงแม้ว่าจะมีเกินเลยไปบ้างก็ไม่ทรงถือครับ เช่น ในกรณีที่พวกฝรั่งเนี่ยเปรียบเปรยถึงพระองค์และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และก็นำไปพิมพ์เผยแพร่ในหนังสือพิมพ์อังกฤษที่สิงคโปร์นะครับ ทรงตรัสว่าเรื่องของเมืองไทยไปเขียนอยู่ในหนังสือพิมพ์ ปิดไว้ไม่ใคร่อยู่ โดยเฉพาะกับทูตไทยที่จะไปยุโรปเนี่ยทรงตักเตือนทุกคนนะครับให้ระมัดระวังตัวในการให้ข่าว เพราะทรงรู้ว่าสำนักข่าวอังกฤษเนี่ยเป็นผู้กว้างขวางครับ และก็มักจะชอบขุดคุยเรื่องของพระองค์เนี่ยไปกล่าวถึงอยู่เสมอครับรัชกาลที่ 4 ท่านมีพระราชปรารภอีกนะครับว่าอังกฤษเขามาอยู่ที่กรุงก็มาก อะไรอย่างไรเขาก็รู้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามครับทรงเชื่อว่าสำนักพิมพ์อังกฤษซึ่งเก่าแก่และก็มีมานานเนี่ยให้ข่าวสารที่เป็นความจริงครับ และก็น่าติดตามที่สุด ครั้งหนึ่งเนี่ยหนังสือพิมพ์ในลอนดอนฉบับหนึ่งเนี่ยเปิดโปงเรื่องอื้อฉาวจากราชสำนักไทยที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของพระราชวงศ์ชั้นสูงที่สุดครับต่อสาธารณชนทั่วไปข่าวนั้นไปถึงอังกฤษก่อนคณะราชทูตไทยจะเดินทางตามไปในปีถัดมาก็คือปีคริสตศักราช 1857 นะครับแต่ในสยามเนี่ยข่าวสะเทือนขวัญดังกล่าวเนี่ยไม่ได้รับการเผยแพร่แต่อย่างใดเลยนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับนั่นก็คือข่าวของการลอบปลงพระชนม์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ครับ หน่วยข่าวกรองของอังกฤษเนี่ยตีแผ่กรณีลอบปลงพระชนม์ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรายงานไว้นะครับในวันที่6ธันวาคม 2399 ครับซึ่งเป็นปีที่5ในรัชกาลที่4นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ในปีนั้นเนี่ยพงศาวดารไทยเนี่ยให้ภาพที่ค่อนข้างขัดแย้งนะครับว่าเป็นปีที่สงบร่มรื่นแล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จทางการทูตครั้งใหญ่กับอังกฤษฝรั่งเศสและก็สหรัฐอเมริกาครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยอันนี้พงศาวดารไทยว่าอย่างนั้นนะครับ ในหนังสือพระราชประวัติรัชกาลที่4เล่มหนึ่งเนี่ยชี้เบาะแสความไม่ลงรอยกันระหว่างพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับอัครมหาเสนาบดีของพระองค์ครับแต่ก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าถึงขีดอันตรายนะครับเพียงแต่ว่ายืนยันว่าหนักข้อเข้าทุกทีเท่านั้นเองครับและในแผ่นดินรัชกาลที่4เนี่ยเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือในช่วงบุญนาคเนี่ยได้รับพระมหากรุณาแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยากลาโหมครับมีอำนาจยิ่งใหญ่ในวงราชการแผ่นดินจริงๆตำแหน่งเจ้าพระยากลาโหมเนี่ยก็คล้ายๆเปรียบเทียบได้กับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าราชการทั้งปวงสิทธิ์ขาดก็อยู่แต่ท่านคนเดียวครับ แล้วก็มีคนระแวงกันมากนะครับว่าเมื่อรัชกาลที่4เสด็จสวรรคตเนี่ยจะมีผู้แย่งราชบัลลังก์ครับแม้ว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงเกรงกลัวหวาดหวั่นอำนาจของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์นะครับถึงกับทรงสะสมกระสุนดินดำและก็เครื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้มากมายครับทั้งนี้ก็เพราะไม่ทรงวางพระทัยในตัวท่านช่วงเลยครับ แม้แต่รัชกาลที่4เองก็ทรงเตรียมการบางอย่างไว้เหมือนกันนะครับเช่นว่าโปรดให้เซ้งตึกและก็ที่ดินไว้ในสิงคโปร์นะครับเพื่อว่าจะพระราชทานให้กับพระราชโอรสธิดาเป็นสิทธิ์ขาดเฉพาะตัวหากว่าต้องตกยากพลัดพรากจากบ้านเมืองไปในวันข้างหน้าครับ รัชกาลที่5ท่านเคยมีพระราชดำรัสเล่าให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพฟังครับว่าในขณะที่พระปิ่นเกล้าประชวรหนักอยู่นะครับในปลายรัชกาลที่4ตอนนั้นรัชกาลที่5ก็เสด็จพร้อมกับรัชกาลที่4ไปที่พระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์นะครับที่วังหน้าครับเพื่อเยี่ยมอาการพระประชวรครับเมื่อนั้นเนี่ยพระปิ่นเกล้าเนี่ยมีพระราชดำรัสว่าใครจะกราบบังคมทูลความลับสักเรื่องหนึ่งครับแล้วก็ทรงขับข้าราชบริพารออกไปนะครับเหลือแต่เพียงรัชกาลที่4และก็ตัวรัชกาลที่5แล้วก็เจ้าจอมมารดากลีบครับซึ่งเป็นพระมเหสีที่เป็นผู้พยาบาลนะครับแล้วก็เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยของพระปิ่นเกล้าครับ จากนั้นพระปิ่นเกล้าก็ทรงกราบบังคมทูลว่าจะทรงดำรงพระชนอยู่ไปได้อีกไม่กี่วันครับจึงขอถวายปฏิญาณว่า การที่ได้สะสมกำลังทหารและอาวุธไว้มากนั้นไม่ได้คิดร้ายต่อรัชกาลที่4เลยแม้แต่น้อยครับแต่เพราะไม่ไว้ใจเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคนะครับเพราะเกรงว่าหากรัชกาลที่4สวรรคตเนี่ยเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์อาจจะคิดกำเริบครับจึงได้เตรียมกำลังไว้ป้องกันพระองค์และก็ทรงกล่าวย้ำเตือนว่าหากพระองค์สวรรคตไปแล้วขอให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงระวังต่อไปให้จงดีได้ฟังแล้วในรัชกาลที่4จึงพระราชทานปฏิญาณเหมือนกันครับว่าไม่เคยสงสัยระแวงพระปิ่นเกล้าเลยว่าจะทรงคิดร้ายต่อพระองค์ครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ทรงบันทึกไว้ว่ารัชกาลที่4มิได้มีพระราชดำรัสตอบถึงเรื่องของเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์แต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้เนี่ยรัชกาลที่5ก็ยังเล่าให้ทราบอีกว่าข้าราชการในราชสำนักบางกลุ่มก็ไม่ไว้ใจเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เช่นกันครับถึงกับคิดเข้าเป็นพรรคพวกกันในว่าเพื่อป้องกันพระองค์รัชกาลที่5เอาไว้นะครับการเปลี่ยนแปลงบทบาททางการเมืองของผู้นำสยามเนี่ยอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่ปีเนี่ยก่อให้เกิดบรรยากาศเย็นชาในราชสำนักสยามนะครับ ประการแรกก็คือการที่กลุ่มขุนนางสายสกุลบุญนาคที่มีเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เป็นหัวหน้าสำคัญสนับสนุนให้เจ้าฟ้ามงกุฎรัชกาลที่4เนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์ครับเพราะว่าเห็นว่าทรงผนวดมานานไม่มีไพร่พลครับก็คือบวชมานานนะครับก็ไม่มีพวกนะครับที่จะเป็นฐานกำลังทหารเพื่อลิดรอนอำนาจทางการเมืองของขุนนางตระกูลบุญนาคนะครับรัชกาลที่4ท่านก็แก้เกมครับทรงแก้เกมการเมืองด้วยการสถาปนาพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชอนุชานะครับผู้ทรงมีกำลังพลอยู่ในพระหัตถ์เช่นกันเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ที่2นะครับเพื่อคานอำนาจของขุนนางในทางอ้อมนั่นเองแหละครับประการที่2เนี่ยเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินและการค้าขายครับ การผูกขาดทางภาษีอากรและก็คนในตระกูลบุญนาคเนี่ยครอบครองอยู่เป็นอันมากนะครับก็ถูกตัดรอนลงโดยมีข้อผูกมัดในสนธิสัญญาใหม่ๆกับตะวันตกครับเมื่อรัชกาลที่4เนี่ยทรงเปิดทางให้พวกอังกฤษฝรั่งเศสและก็อเมริกาเข้ามาทำครับย่อมเป็นอุปสรรคขัดขวางอำนาจบริหารการปกครองของขุนนางในระบอบเก่าและก็ผลประโยชน์นะครับทำให้กระทบกระเทือนความมั่งคั่งร่ำรวยของตระกูลของท่านที่สร้างและก็สั่งสมมาเป็นเวลานานนั่นแหละครับ เหล่านี้ล้วนแต่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านพระบรมราโชบายแผนใหม่ครับการที่ต่างฝ่ายต่างสะสมกำลังทหารจึงเป็นการคุมเชิงกันอยู่ในสายตาของคนทั่วไปนะครับแต่ก็เป็นปฏิบัติการทางจิตวิทยาของผู้มีความทะเยอทะยานทางการเมืองครับและก็ไม่ประสงค์จะสูญเสียอิทธิพลของตัวเองนั่นแหละครับสิ่งที่ตามมาก็คือ การที่ความรู้สึกภายในราชสำนักสยามเนี่ยเล็ดลอดออกไปสู่มือที่3ครับ รัชกาลที่4ทรงหวั่นพระทัยนักหนามือที่3นั่นก็คือหนังสือพิมพ์ฝรั่งนั่นเองครับในระหว่างที่คณะราชทูตไทยเชื้อสายบุญนาคเนี่ยนับ10คนนะครับเดินทางสู่ราชสำนักยุโรปความหวังดีของรัชกาลที่4เนี่ยมีพระราชประสงค์ที่จะชี้แจงว่าพวกทูตานุทูตที่ส่งไปเนี่ยอันที่จริงแล้วเป็นพระญาติวงศ์ผู้ใกล้ชิดนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ส่งผลดีต่อพระองค์เลยครับเพราะว่าในอังกฤษเนี่ยทรงแนะนำไปในลักษณ์อักษรเลยนะครับว่าพระยามนตรีสุริยวงศ์หรือนายชื่นบุญนาคเนี่ยราชทูตโดยตระกูลแล้วเป็นราชนิกูลเชื้อพระวงศ์ในพระเจ้ากรุงสยามครับ ในฝรั่งเศสก็ทรงยอมรับว่าพระยาศรีพิพัฒน์หรือว่าแพรบุญนาคเนี่ยเป็นพระญาติอันสนิทกับพระเจ้ากรุงสยามถึง3แผ่นดินมาแล้วด้วยนะครับทำให้ฝรั่งเนี่ยเข้าใจว่าตระกูลบุญนาคนี่เป็นหนึ่งในเชื้อพระวงศ์เลยล่ะครับพวกฝรั่งก็พากันเข้าใจผิดนะครับว่าพระประยุรญาติที่ทรงยกย่องให้เกียรติเหล่านั้นเป็นตัวแทนของกษัตริย์สยามที่จะได้สืบสันตติวงศ์ต่อไปในอนาคตเลยล่ะครับ หนังสือพิมพ์ The Illustrated London News นะครับของอังกฤษพิมพ์ในปี 2401 เนี่ยสร้างความไขว้เขวไปทั่วครับกับข่าวการถึงแก่พิราลัยของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือว่าทัดบุญนาคนะครับเพราะความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับครอบครัวของรัชกาลที่4ครับจึงพิมพ์ว่าเป็นการเสด็จสวรรคตของกษัตริย์องค์ที่1ในสยามเลยนะครับซึ่งไม่ใช่นะครับเป็นแค่ขุนนางหนังสือพิมพ์ El Illustration ของฝรั่งเศสพิมพ์เมื่อ 2404 ก็ยืนยันว่าราชทูตไทยเนี่ยเล่าเรื่องความเป็นไปในราชสำนักที่ทำให้เราต้องอึ้งเป็นที่รู้กันว่าหลังจากรัชกาลของคิงมงกุฎก็คือรัชกาลที่4นะครับสิ้นสุดลงแล้วประมุขคนใหม่ไม่มีผู้ใดเหมาะสมเท่าเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาคที่เป็นรองจากกษัตริย์ทางด้านปกครองอยู่ณกรุงสยามในเวลานี้ เข้าใจผิดไปกันใหญ่นะครับ ความเข้าใจผิดเพี้ยนลักษณะนี้คงจะสร้างความตะขิดตะขวงใจกับฝ่ายสยามไม่น้อยละครับทั้งที่รัชกาลที่4เนี่ยทรงเตือนแล้วเตือนอีกนะครับแต่ว่าเรื่องซุบซิบที่ไม่มีมูลเนี่ยก็สามารถกลายเป็นข่าวลือขึ้นมาได้อย่างง่ายดายสำหรับชาวอังกฤษครับในประเทศที่ไม่ได้คุ้นเคยกับระบอบอุปถัมภ์ของชาวสยามหรอกนะครับ ในปีพ.ศ. 2399 เนี่ยเมื่อข่าวลอบปลงพระชนในกรุงเทพแพร่สะพัดไปถึงอังกฤษนั้นเนี่ยทางเมืองไทยก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก็คือ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เนี่ยได้รับสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าพระยากลาโหมครับอัครมหาเสนาบดีแทนบิดาก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์นะครับซึ่งถึงแก่พิราลัยครับและปีนั้นอังกฤษก็ขอเข้ามาแก้สัญญาเบลริงนะครับมีทูตอเมริกันและทูตฝรั่งเศสขอเข้ามาทำสัญญาการค้าและพาณิชย์ครับสุดท้ายคือสยามก็เตรียมส่งคณะทูตไปอังกฤษเช่นกันครับพร้อมกับแบบจำลองเครื่องขัตติยราชูปโภคของกษัตริย์สยามนะครับเพื่อถวายแก่พระราชินีอังกฤษครับ พวกขุนนางหัวเก่าเนี่ยที่ยังยึดจารีตโบราณก็ไม่เห็นด้วยหรอกนะครับกับพระบรมราโชบายนี้เท่าไหร่ครับแต่ก็จำเป็นต้องเงียบเฉยไว้ครับแต่ก็ไม่รีรอที่จะแสดงตัวเป็นผู้ต่อต้านชาวยุโรปอยู่ทุกวิถีทางอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับว่าหลายเรื่องมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะครับและก็เราก็จะเห็นได้ว่าจุดสนใจแทบทั้งหมดนั้นเน้นไปที่ความคืบหน้าทางการเมืองระหว่างประเทศครับซึ่งจะมีผลไม่น้อยที่จะสนองกลับมาทางด้านการค้าและพาณิชย์ตลอดจนบทบาทและอิทธิพลของชาวต่างประเทศในราชสำนักไทยครับและที่สำคัญก็คือจุดยืนของรัฐบาลสยามในเวทีการเมืองสากลครับซึ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับสิทธิ์และเสียงของขุนนางในระบอบเก่าก็จะกำลังค่อยๆหมดไปนั่นเองครับและถึงแม้ว่าความวิตกกังวลในเรื่องของการคิดกบฏเพื่อแย่งชิงราชสมบัติจะดำเนินต่อไปจนตลอดรัชกาลที่4เนี่ยแต่ก็ไม่ปรากฏว่ารัชกาลที่4จะทรงปักพระทัยเชื่อว่าเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือในช่วงบุญนาคเนี่ยจะเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับจึงทรงปฏิบัติพระองค์เป็นปกติต่อท่านเนี่ยเสมอมาครับและก็ไม่เคยคิดลิดรอนอำนาจของท่านช่วงหรือว่าเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ลงเลยแม้แต่น้อยนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนจิตใจของฝ่ายขุนนางครับท่านก็ทรงเล็งเห็นแล้วครับว่าท่านเหล่านั้นกุมอำนาจในตำแหน่งสำคัญสำคัญอยู่ครับถึงกระนั้นก็ทรงไม่สามารถลบล้างความกินแหนงแคลงใจให้สูญสิ้นไปได้หรอกนะครับ ต้องเล่าอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังครับจริงๆแล้วในกรุงเทพหรือกรุงรัตนโกสินทร์ตอนนั้นเนี่ย ประชาชนเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยกับการคิดจะทำลายระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับแต่ว่าในยุโรปเนี่ยเรื่องทำนองนี้เป็นข่าวอยู่เสมอครับ สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียพระราชินีของอังกฤษเนี่ยถูกลอบยิงถึง4ครั้งในรอบ3ปีนะครับในตอนต้นของรัชกาลครับทุกครั้งที่เกิดขึ้นขณะที่ประทับอยู่บนรถม้าพระที่นั่งตลอดครับแต่ก็ทรงรอดชีวิตมาได้เป็นเรื่องแปลกครับที่คนร้ายในอังกฤษเนี่ยเป็นพวกโรคจิตทั้งนั้นเลยครับและพระนางก็ทรงอภัยโทษให้ในภายหลังนะครับ ในฝรั่งเศสเนี่ยจักรพรรดินโปเลียนที่3เนี่ยก็ทรงถูกข่มขู่อย่างหนักครับหลังจากที่ลัทธินโปเลียนของพระองค์เนี่ยเข้าครอบงำยุโรปเป็นเวลาหลายปีนะครับ จักรพรรดินโปเลียนที่3นี้ไม่ใช่นโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับทำให้ทรงมีศัตรูรอบด้านครับการที่ฝรั่งเศสเข้าแทรกแซงปัญหาเรียกร้องอิสรภาพในอิตาลีก็เป็นสาเหตุของความอาฆาตมาร้ายครับตอนนั้นมันวุ่นวายทีเดียวครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าจักรพรรดินโปเลียนที่3เนี่ยทรงสนับสนุนให้ชาวอิตาเลียนเนี่ยเป็นอิสระจากออสเตรียครับแต่แล้วก็ทรงกลับพระทัยล้มเลิกแผนการลงกลางคันทำให้พวกอิตาเลียนก็ที่เป็นชาตินิยมก็โกรธแค้นมากครับนักปฏิวัติหัวรุนแรงก็คิดแผนประทุษร้ายนโปเลียนที่3ครับขณะเสด็จไปทอดพระเนตรละครโอเปร่าที่กรุงปารีสนะครับในวันที่14มกราคม 1858 ครับก็ด้วยการปาระเบิดนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงถึง3ลูกครับไปที่รถม้าพระที่นั่งเมื่อเสด็จถึงครับแรงระเบิดเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีเนี่ย9คนครับและก็บาดเจ็บอีก 150 คนเลยนะครับรุนแรงทีเดียวครับแต่ว่านโปเลียนที่3และพระนางยูเจนี่นะครับเสด็จลงจากรถม้าอย่างทุลักทุเลแต่ก็ปลอดภัยนะครับขณะที่ชุดราตรีสีขาวของพระนางยูเจนี่เนี่ยเปื้อนไปด้วยเลือดของราชองครักษ์ครับทั้งสองพระองค์เนี่ยฝืนพระราชดำเนินฝ่าฝูงชนที่แน่นขนาดต่อไปอย่างไม่สะทกสะท้านครับท่ามกลางเสียงปรบมือและก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องไปทั่วโรงละครเลยครับ ซึ่งคดีลอบปลงพระชนม์นโปเลียนที่3เนี่ยในอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับนะครับแล้วก็เป็นข่าวอยู่หลายวันครับ แล้วก็ถูกบันทึกอยู่ในพงศาวดารอย่างละเอียดละออครับเป็นส่วนหนึ่งของพระราชประวัติที่ถูกกล่าวขวัญว่าเป็นราคาของความสำเร็จที่ไม่ได้มาแบบถูกๆเลยครับ และเมื่อหันกลับมาในสยามในเมืองไทยเราเนี่ยครับบังเอิญเรื่องอื้อฉาวที่เป็นข่าวเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตอนเปลี่ยนแผ่นดินนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในปีที่5ต้นรัชกาลที่4นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยการแสดงตัวเป็นปฏิปักษ์ของฝ่ายตรงข้ามต่อราชบัลลังก์ก็ยังไม่ปรากฏออกมาอย่างเด่นชัดนะครับความร้าวฉานใดๆในวงราชการก็ยังไม่ได้อุบัติขึ้นครับรัชกาลที่4ผู้ทรงรอบรู้ในเรื่องศิลปวิทยาการแบบตะวันตกและก็ทรงแตกฉานในการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยจึงเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นองค์พระประมุขของประเทศนะครับตามสภาวะของยุคสมัยที่กำลังปรับและก็เปลี่ยนครับบรรยากาศทางการเมืองที่ตึงเครียดถ้ามีอยู่จริงก็น่าจะมีเค้ามาจากการเสียผลประโยชน์อย่างรุนแรงและความขัดแย้งกับพระวิเทโสบายก็คือแนวทางการค้าต่างประเทศนะครับที่รุดหน้าเร็วเกินไปครับทำให้คนบางกลุ่มรับไม่ได้แล้วก็สูญเสียผลประโยชน์อย่างฉับพลันนะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นที่อาจารย์ไกรฤกษ์นานาเนี่ยท่านว่าไว้นะครับ แต่ที่ผิดสังเกตและน่าพิจารณาอย่างยิ่งก็คือคำให้การของคนในครอบครัวบุญนาคเองครับชี้เบาะแสความระหองระแหงว่ามีมูลความจริงปรากฏอยู่ในพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมานมารสีครับพระอัครราชเทวีในรัชกาลที่5ผู้เป็นเชื้อสายของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือว่านายทัตบุญนาคนะครับมีไปยังสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตพระราชโอรสนะครับบอกว่าเพราะแม่รู้อยู่เต็มใจว่าชาวฟากข้างโน้นก็คือสกุลบุญนาคนะครับตอนนั้นเขาเรียกกันว่าชาวฟากข้างโน้นนะครับ นั้นเป็นที่รังเกียจของเจ้านายเป็นอันมากเพราะผู้ใหญ่บางคนทำยุ่งเหยิงไว้ความชั่วเลยมาแปดเปื้อนแก่พวกลูกหลานต่อมาและพวกเหล่านั้นกองพันโตหนักด้วยประการหนึ่งตัวของลูกก็ไม่ใช่เป็นเจ้านายสามัญความระแวงสงสัยมันอาจต้องเกิดขึ้นเพราะเป็นเจ้าฟ้าปัญญาดีและมีญาติข้างแม่มากเพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าการที่จะแก้ความระแวงว่าจะหมายเป็นใหญ่เป็นโตนั้นก็มีอย่างเดียวที่จะต้องทำให้ทูลหม่อมโตนี่หมายถึงรัชกาลที่6นะครับท่านรักใคร่ไว้วางพระทัยจริงให้ปรากฏแก่ตาคนทั้งหลายมากๆเท่านั้น คำว่าทำยุ่งเหยิงไว้แล้วก็ความชั่วจึงมาแปดเปื้อนลูกหลานเนี่ยเป็นคำพูดที่มีความในโยงใยไปถึงความไม่ดีไม่งามที่ผู้ใหญ่ในตระกูลบุญนาคบางท่านเนี่ยสร้างไว้กับเจ้านายในอดีตนั่นเองแหละครับไม่ว่าจะจริงหรือเท็จข่าวสะเทือนใจชิ้นหนึ่งจากกรุงเทพก็สร้างความอกสั่นขวัญหายต่อชาวโลกมาแล้วนะครับชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนจากประเทศเล็กๆที่สงบสุขเช่นสยามครับ หนังสือพิมพ์ประเภทอนุรักษ์นิยมเก่าแก่ของอังกฤษที่ชื่อว่า Illustrated Times นะครับมีคอลัมน์พิเศษเรียกว่าส่วนข่าวกรองต่างประเทศหรือ Foreign Intelligence นะครับเปิดโปงข่าวที่สามารถทำให้นักประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยตาโตทีเดียวครับ หัวข้อข่าวบอกว่าความล้มเหลวในการลอบปลงพระชนม์พระเจ้ากรุงสยาม เนื้อความในหนังสือพิมพ์เขียนไว้อย่างนี้ครับคุณผู้ฟังครับ เราได้รับรายงานที่โลดโผนจากสำนักข่าวของเราในมัทราสที่เป็นเมืองขึ้นอังกฤษในอินเดียนะครับว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงสยามได้รับทูลเชิญเมื่อ2เดือนมาแล้วก็ตรงกับเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช 1856 นะครับ ให้เป็นองค์ประธานในงานเลี้ยงซึ่งจัดให้มีขึ้นโดยประสบนิกรที่มั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในกรุงสยามงานนี้เป็นงานใหญ่ พระเจ้าอยู่หัวทรงตอบรับคำเชิญนั้นซึ่งปกติขัดกับพระราชประเพณีแห่งราชสำนักกรุงเทพ พระอนุชาของพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความสงสัยคลางแคลงพระทัยในคำเชิญที่ผิดปกติวิสัยแน่นอนมันดูผิดสังเกตจึงได้ทูลถวายคำแนะนำมิให้เสด็จไปด้วยแน่พระทัยว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นซึ่งจะเป็นภัยต่อพระองค์แต่เนื่องจากได้ทรงตอบรับไปแล้วจึงไม่มีพระราชประสงค์จะแสดงความรังเกียจสงสัยเพราะอุปทานดังกล่าวแต่เพื่อเป็นทางออกที่ดีจึงทรงออกอุบายส่งบุคคลอื่นปลอมตัวไปแทนในงานนั้น บุคคลนั้นต้องสวมใส่ฉลองพระองค์เลียนแบบกษัตริย์เพื่อให้ดูสมจริง ข้าราชบริพารคนหนึ่งมีรูปร่างหน้าตาความสูงและลักษณะท่าทางคล้ายคลึงพระเจ้าอยู่หัวที่สุดถูกคัดเลือกส่งไปเพื่อจุดประสงค์ดังกล่าว หมายกำหนดการสำหรับเวลาที่จะเสด็จไปถึงงานเลี้ยงเป็นตอนเที่ยงคืน กษัตริย์ตัวปลอมเดินตามแผนที่วางไว้ทุกขั้นตอนเมื่อไปถึงบริเวณงานจึงถูกอัญเชิญเข้าสู่ที่ประทับณพระราชบัลลังก์ที่จัดเตรียมไว้เป็นพิเศษทันทีที่นั่งลงก็เกิดเสียงระเบิดขึ้นสนั่นหวั่นไหวความรุนแรงของระเบิดปลิดชีพตัวแทนผู้เคราะห์ร้ายของพระเจ้าอยู่หัวในพริบตาพร้อมกับราชองครักษ์และผู้ติดตามอีก7คนซึ่งยืนอารักขาอยู่ณที่นั้นอาจารย์ไกรฤกษ์เนี่ยประเมินเชิงวิเคราะห์ภาพโดยรวมของข่าวในหนังสือพิมพ์ฝรั่งที่สืบทราบมานะครับท่านประเมินไว้อย่างนี้ครับบอกว่า1คือเจ้าของงานเนี่ยต้องเป็นผู้กว้างขวางมีความใกล้ชิดเจ้านายและพระบรมวงศานุวงศ์ในราชสำนักเป็นอย่างดีมากคนหนึ่งเลยนะครับ 2 ก็คือพระอนุชาที่กล่าวถึงเนี่ยน่าจะเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวครับข้อที่3คือส่วนความคืบหน้าในการสอบสวนเนี่ยคาดว่ายากที่จะชี้ตัวผู้บงการได้ครับเพราะว่าจากรูปการแล้วมีบุคคลสำคัญที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหลายท่านครับซึ่งเป็นการยากต่อการสืบพยานการรายงานข่าวจึงไม่คืบหน้าต่อไปอีกครับแต่ว่าสิ่งที่เหลือเชื่อพอๆกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็คือไม่มีการแก้ข่าวนะครับโดยเฉพาะจากท่าน D.K. Mason ซึ่งเป็นกงสุลสยามประจำกรุงลอนดอนนะครับไม่มีการแก้ข่าวในเรื่องนี้แต่อย่างไรเลยครับไม่มีแม้แต่คำประท้วงใดๆด้วยนะครับจากทางการสยามหลังจากที่ข่าวนี้แพร่ออกไปนะครับ และอีก11เดือนต่อมาเนี่ยคณะราชทูตสยามโดยการนำของพระยามนตรีสุริยวงศ์หรือว่านายชุ่มบุญนาคเนี่ยน้องชายร่วมมารดาของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่านายช่วงเนี่ยก็เดินทางมาถึงอังกฤษตามโครงการที่วางไว้ครับ Illustrated Times ก็มีโอกาสเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับพระเจ้ากรุงสยามอีกครั้งอย่างครึกโครมครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงที่ซื่อสัตย์ต่อไปโดยไม่เสียคะแนนนิยมแม้แต่น้อยจากชาวสยามครับ คุณผู้ฟังครับความลี้ลับซับซ้อนจากเกร็ดพงศาวดารไทยในเรื่องนี้เนี่ยสนับสนุนความจริงที่ว่ายังไม่มีหนังสือเล่มไหนสำหรับการศึกษาให้ทราบประวัติอันละเอียดถ่องแท้ของมหาบุรุษได้นะครับสิ่งที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นได้ดีก็คือการเปิดใจพิจารณาข้อมูลจากแหล่งอื่นๆบ้างนะครับอย่างที่อาจารย์ไกรฤกษ์นานาได้กรุณารวบรวมมาเล่ามาเขียนเอาไว้ให้ผมได้อ่านนั่นแหละครับซึ่งเป็นหลักฐานใหม่ทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนครับ และก็เพื่อเก็บรักษาไว้ซึ่งเรื่องราวสำคัญบางแง่บางมุมในแผ่นดินไม่ให้เสื่อมสูญไปในอนาคตนั่นเองแหละครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไม่เคยได้ยินครับผมอ่านทีแรกผมก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับเพราะว่าในหนังสือพิมพ์ของฝรั่งกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวทีเดียวนะครับที่สำคัญคือถ้ามันไม่จริงเนี่ยก็น่าจะมีการแก้ข่าวจากสยามหรือว่าราชทูตสยามซึ่งประจำอยู่ในยุโรปตอนนั้นก็มีอยู่แล้วนะครับก็คือ D.K. Mason นะครับแต่ว่าไม่มีครับและที่สำคัญก็คือเราก็ยังคงใช้ประโยชน์จากสื่อของฝรั่งทั้งอังกฤษและก็ฝรั่งเศสอยู่เพื่อความมั่นคงของชาติต่อมาอีกนานทีเดียวครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดมากทีเดียวนะครับว่ามีอะไรอีกบ้างที่เรายังไม่รู้และความจริงซึ่งโดยละเอียดเนี่ยมีให้เห็นให้รู้ที่ไหนบ้างนะครับ วันนี้คนติดเล่าเปิดประเด็นเรื่องที่เราไม่เคยได้ยินอีกแล้วนะครับแล้วก็เผื่อว่าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อมูลในเรื่องน่าสนใจต่างๆเหล่านี้ก็มาแบ่งปันกันได้นะครับยินดีรับฟังครับแล้วก็ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่าทางช่องทางต่างๆนะครับผมแนบลิงก์ช่องทางต่างๆทั้ง Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ TikTok เอาไว้ทางข้อความด้านใต้ของคลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณทุกคำแนะนำและก็ความคิดเห็นนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับแล้วก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เช่นกันวันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ผมปิงปองสวัสดีครับ